ดังนั้นให้ลงรายละเอียดให้เขาทำเหมือนเราเนี่ยจ้ะในทุกรายละเอียด ที่เขาสามารถทำได้ โดย เป้าหมายเขา จะต้องมีเป้าหมายพัฒนาตัวเขาเองจ้ะ เพื่อจะเป็นต้นแบบให้ตัวเอง แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับผู้อื่น เขาจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเขาเอง ไม่ใช่ว่าไปทดลองให้คนอื่นพิสูจน์ แล้วก็ให้คนอื่นนำตัวเขา เขาก็จะต้องนำตัวเขาเอง ก็ไปลงรายละเอียดอย่างเงี้ยแหละจ้ะ ที่ผ่านมาเรา
ค่ะค่ะ
ไปให้ข้อมูล แล้วก็ ไม่ได้นำให้เขา ปฏิบัติตามข้อมูล โดยเราไม่ได้สังเกตว่าควรจะปฏิบัติตามข้อมูล ในขั้นตอน ไหน ควรจะ ทำก่อนหลัง แล้วก็ทำแบบตัวเรานี่แหละจ้ะ ไปสังเกตตัวเรา และให้เขาทำเหมือนเรา เขาก็ ทำได้อยู่แล้ว โดย เขาสามารถสังเกตผลลัพธ์ เป็นช่วงเวลาก็ได้จ้ะ เหมือนกับที่เรา ได้ผลลัพธ์ตามช่วงเวลาที่เราทำ ก็มีผลลัพธ์เกิดขึ้น ให้สังเกตเห็น ในแต่ละช่วงแล้วก็สามารถทำได้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ก็ให้ทำแบบง่ายๆอย่างนี้นะ
อืม
โดยตอนนี้เรามีรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วจ้ะ ซึ่งต้องพึ่งพาตัวเอง เขามีความพร้อมในการพึ่งพาตัวเขาเองนะ จากที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขาไม่ได้พึ่งพาตัวเอง ก็ต้องพึ่งพาตัวเองสามารถสร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบได้จ้ะ ชีวิตของ ผู้ที่อยู่ในยุค ก่อนเราเนี่ย เขาพึ่งพาตัวเองได้เลยจ้ะ เขามี อาหาร ที่เขาสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเองเลย แต่ในตอนนี้ มีความสะดวก รวดเร็วในการ เคลื่อนย้าย วัตถุสิ่งของไปในแต่ละที่ แล้ว กิเลสก็หลอกลวงให้พึ่งพาอาศัยกิเลสไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้สร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบได้ด้วยตัวเอง เราจะต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองให้ได้จ้ะ ต้อง สามารถสร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบได้ด้วยตัวเอง เขาพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ด้วยบารมี แล้วมาดูสมาชิก ในครอบครัวเขาแต่ละคนน่ะเขาพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ไหมล่ะ พึ่งพาอาศัยตัวเองไม่ได้เลยจ้ะ ต้องอาศัยผู้อื่นน่ะ ตัวเขาเองก็พึ่งพาอาศัยตัวเขาไม่ได้ ควรจะปรับปรุงพัฒนาให้พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ เขาทำได้ สมาชิกในครอบครัวเขาทำได้จ้ะ สมาชิกในครอบครัวเขาแต่ละคนยังไม่ได้สามารถพึ่งพาอาศัยตัวเองได้เลย ดังนั้นก็ต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองได้แล้วจ้ะ ไปนำเขานะ ไปนำเขาให้เขาเหมือนเรานี่ละทุกรายละเอียด ที่ผ่านมาก็เป็นเพียงแค่การ ให้ข้อมูล เท่านี้เราก็เข้าสู่ ข้อมูลที่มากขึ้น ที่ละเอียดขึ้น เพื่อที่จะเอามา ปฏิบัติตามข้อมูลที่เราได้ให้ไปแล้วเนี่ยนะ เขาทำได้จ้ะ เรายังทำได้เลยอ่ะเขาก็ทำได้ แล้วเขาทำได้ง่ายกว่าเราด้วย เขาทำได้ง่ายกว่าเรานะ เพียงแค่ว่าเขาเอง ไม่อยากที่จะนำตัวเองอ่ะ อยากที่จะ นำผู้อื่นพึ่งพาอาศัยผู้อื่นซึ่ง เขาควรจะนำตัวเอง ให้เป็นต้นแบบในการนำตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วทำให้สมาชิก ที่อยู่ในสังคมเขาสามารถทำได้แบบเขาจะ สามารถอยู่ได้ตัวเองพึ่งพาอาศัยตัวเองได้นำตัวเองได้ ทำได้อย่างนี้นี่ ก็จะทำให้ สงบร่มเย็นไม่เดือดร้อนไม่เร่าร้อน ไม่ห่วงไม่กังวลจ้ะ เขาจะต้อง ทำให้ตัวเขาไม่ห่วงไม่กังวลตอนนี้เขาห่วงเขากังวลอยู่นะ แล้วห่วงกังวลไปจนตายอ่ะตายแล้วก็ห่วงกังวลอยู่ ก็ถามเราถามเขาก็ได้ว่าเขาห่วงกังวลไหมล่ะ แล้วต่อไป ก็ต้องห่วงกังวลเนี่ย แล้วตายไปก็ต้องห่วงกังวล ดังนั้น เรามาแก้ไขดีไหม ว่าทำยังไงไม่ให้ห่วงไม่ให้กังวล เขามีอยู่จ้ะ ก็ต้องเริ่มทำได้ตอนนี้เลยจ้ะ แล้วเมื่อเขาทำได้ สมาชิกคนอื่นก็ทำได้ด้วยจ้ะ ทำได้ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ ปฏิบัติแบบเราอยู่แล้วแบบตัวเขาอยู่แล้วนะ โดยเขาต้องเป็นต้นแบบ ให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น แต่ตอนนี้ในสมาชิก ที่เขาอยู่ด้วยไม่มีใครเป็นต้นแบบได้เลยอ่ะ คำว่าเป็นต้นแบบหมายถึงต้นแบบของบารมีนะ แต่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นต้นแบบของบาปนั้นเลยอ่ะ แล้วชีวิตเป็นยังไงล่ะ ก็ห่วงกังวลอยู่นี่ไง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้องไปวัด จาก สิ่งที่กิเลสหลอกต้ม เป็นต้นว่าไปวัดว่าเขามี เงินอย่างเงี้ยทำให้เขาไม่ห่วงไม่กังวลซึ่ง ก็ถามเขาว่า เขามีเงินเขาก็ยังห่วงกังวลอยู่เลยแสดงว่าการแก้ปัญหาของเขาก็ยังไม่สำเร็จอ่ะ แต่เรา นำเขาได้ให้เขา แก้ ความห่วงกังวลได้ ด้วยวิธีที่ง่ายจะ ง่ายกว่าเดิมๆที่เขาดำรงอยู่ ไปนำเขาจะ